เอาผู้ใหญ่บ้านลงเข้าขึ้นบ่เนี่ย <laughs> อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะพอกันอีกมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มือนี้ก็นำสาระหนาลูมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับเอาขอสังเกตเอาคอ เก็ดหนาลูต่างๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้นะครับ จะพาพี่น้องมาเบิงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ขวัญใจชาวทุ่งได้ทำการขยายไว้นะครับ อ่านับมือนับเว้นก็ได้สี่สิบกว่ามือนะครับสี่สิบสอง สี่สิบสามวันนะครับถ้าจะเว่าไปตาม หลักการมันละก็คือพร้อมที่จะเอาไปใส่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากมันแดงไปก็ ประมาณยี่สิบมือขึ้นไปนะครับก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับพี่น้องยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน ครับถ้ามันแดงตามปกติเราก็สามารถนำไปใส่นะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับของขวัญใจชาวทุ่งผ่านไปสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสามวันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขยายมือวันสงกรานต์พอดีนะครับถ้าพี่น้องจำได้คงจะ อ่าคงจะเห็นเนาะคลิปที่ขวัญใจชาวทุ่งเอาลงที่ขยายกับนางเอกนะ นะครับ นะครับไอการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชุดนี้นะครับขวัญใจชาวทุ่งขยายจากหัวเชื้อนะครับคือมีหัวเชื้อมีอาหารนะครับ ไข่เน่านะครับสี่สิบมือสี่สิบมือเศษๆผ่านไปมาเบิ่งพี่น้องมันแดงทุกขวดบ่นะครับตามความเข้าใจก็คือถ้าขยายลักษณะนี้แน่นอนย่อมจะแดงทุกขวดนะท่าน นะครับเพราะว่ามีหัวเสือมีอาหารขยายด้วย ผู้ซ้ำซ่องด้านจุลินทรีย์ <laughs> แต่ในความเป็นจริงบ่เป็นอย่างนั้นพี่น้องเอาแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับมันมันเป็นอย่างไรแน่นะพี่น้องเนาะ นะครับอ่ะยับเข้ามาเปรียบมัน วืดวืดวาดวาดพี่น้องนะครับ อ่ะชุดนี้นะครับพี่น้องชุดนี้นะครับ กระแดงตามปกตินะครับพี่น้อง แดงสวยตามปกตินะครับสี่สิบมือเศษๆเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถึงจะบ่ท่านเข้มคักนะพี่น้องเนาะ นะครับแต่ก็ สำหรับ <coughs> ความแดงหรือการเป็นหรือการเดินของเสื้อนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามาเบิ่งชุดต่อมาบัดนี้นะครับขยายไล่ๆกันนะครับพี่น้องห่างกันบ่กี่มือนะครับ อ่ะมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เห็นคักบ่เอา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 มาถึงนี่ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะนะครับให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้นะครับเนี่ย สี่สิบมือผ่านไปเฮือนได้พี่น้องนะครับเป็นยังขึ้นเป็นยังสี่ระบาดเนี่ย ขวดนี่ขาวแข็งแรงเลย นะครับบ่แดงนะครับ ขาวแข็งแรงเลยขวดนี้นะครับ ส่วนขวดนี่ เป็นสีชมพูพ่อหูจักนี่แหละนะแทนที่จะแดงคือบ้านเขาเลย เขาแดง นะครับ ผิดกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาจังมาคุยกันว่ามันสาเหตุมาจากอย่างมันจะเป็นจังซี่เชื่อว่าหลายท่านที่ขยายไปแล้วเจอแบบนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็ขาว เดี๋ยวก็ขาวคุณเดี๋ยวก็บ่ย่อมแดงสินะ นะครับทั้งที่หัวเสื้อก็มี อาหารก็มีน้ำก็มีอีกอย่างนึงนะครับไอ้ที่แดงกับที่ขาวๆนี่ ใส่หัวเสื้อชุดเดียวกันอาหารถ้วยเดียวกันน้ำโอ่งเดียวกันทุกอย่างนะครับพี่น้องนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาเมื่อผ่านไปนะครับ ความแตกต่างก็เกิดขึ้นลักษณะนี้เนาะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ แทนที่จะแดงจะกลับดันเป็นสีน้ำตาลเกือบดำนะครับพี่น้องอ้าวมีหลายสีหลาย แหวกหลายแนวนะครับพี่น้องแสดงว่ามีฝีมือนี่นี่ ขยายได้หลากหลายสีนี่ <laughs> นะครับเนี่ยสามขวดนี่ต่างบ้านเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ กระแดงจืดๆจางๆบ่เข้มนะครับพี่น้องบ่เข้มบ่เข้มคือตัวนั้นซึ่งอายุไล่ๆกันนะห่างกันบ่กี่มือนะครับห่างกันบ่เกินมือสองมือนะครับนะ นะครับ แล้วก็จะใช้ทุงได้จัดจัดตามลำดับความเข้มหรือเปล่านะครับจัดตามลำดับความเข้ม นะครับอ่ะภาพเบิ้งบ่นะครับ ส่วนตัวหัวแถวนะครับพี่น้องเข้มดีนะครับ ส่วนหัวแถวเข้มดีไม่มีปัญหานะครับ ก็ ถือว่า โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผ่านไปสี่สิบกว่ามือนะครับ แต่ว่าไล่กันมาบัดนี้ ขวัญใจชาวทุ่งเนี่ยมาเลี้ยงไม่เลี้ยงตังลำดับความเข้ม เลี้ยงตามระดับความรอว่าเถอะส่วนนี้รอหลายส่วนนั้นขี่ลายแห้งเอาตัวท้ายสุดผีบ่อยาก <laughs> นะครับ อ้าวมันเป็นยังจะเป็นยังสั้นพี่น้องนะครับ แทนที่มันจะเข้มปังคือยังตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นไม่มีปัญหานะครับ แต่ขยายสูตรเดียวกันนะครับอาหารก็เท่าเท่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันเป็นน้ำหยังเสียเด้อบ่า นะครับเนี่ย นะครับ สีแดงกับบ่แดงสีจะได้กับบ่จะได้ละพอดีเบิ้งยากๆนึงนะครับพี่น้อง นะครับอ่ะเบิ้งกินเนาะนี่ปะ ก็เหม็น <laughs> ฝ้าปีนคือเก่าอยู่เนี่ยแต่มันคือบ่แดงนะ นะครับ มันคือบ่เข้ม อ่ะนี่นะครับพี่น้องเนาะเลี่ยงตามลำดับความหล่อ พี่น้องเบิ้งนะครับ เข้ม เข้มเข้มเข้มจาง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 จืดจืดเร็วนะครับคือขวดนี่เนาะ มันเป็นอย่างนี้พี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับอ่ะพี่น้องคงจะเห็นความแตกต่างนะครับเอามาคุยกันมนุษย์บัด มันเป็นอย่างมันจะเป็นจังซี่ นะครับมันทรยศบ่คือมันจังใดมัน บ่อยากทำงานบ่มันอู้บ่คือมันจังใดนะครับพี่น้อง มัน อ่ะพอดีเบิ่งยากๆเนาะนะครับ อ่ะเอามาคุยกันบัดนี้นะครับมันเป็นน้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ <coughs> นะครับจากการ ขยายด้วยมือนะครับ ขยายด้วยมือ มือคนใจเช่าตัวเองนะครับนายเอกช่วยกันนะครับ น้ำกับแรงเดียวกันอาหารกับชุดเดียวกันไข่ ไข่กับตีใส่น้ำกันแล้วก็ตักหยอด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 นะครับ น้ำก็มาจากหม้อเดียวกันบัดนี้มันเป็นน้ำยังจะเป็นจังสั้นดิตากแดดก็ตากแดดเท่ากันเด้ บ่มีตัวใดได้แดดหน่อยแดดหลายแม่นแล้วมึงได้อยู่ห่มเนี่ยกูพ่อตายแล้วเนี่ยกูก็บ่แดงตัวเพราะว่า <laughs> บ่แม่นนะครับอยู่แดดน้ำกันตลอดนะครับฝนกับฝนน้ำกันแดดแดดน้ำกันแต่ความแดงแต่การเดินของเสื้อบ่คือกันนะครับ อ่ะก็พ่อจะวิเคราะห์ได้ว่าสาเหตุมาจากหยังไอ้เจ้าขวดสีขาวขาวคุ้นๆสุดท้ายมูนี่เนาะนี่นะครับนี่ นะครับบ่ยอมแดงเลยนะครับขวัญใจชาวทุ่ง ดมเบื้องแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นขวดเคยใส่อีหยังมาก่อนนะครับ นะครับพอจะใช้ทุ่งเก็บมาจากข้างทาง นะครับเขาอาจจะใส่น้ำมันมาก่อนน้ำมันเติมหม้อไส้นะหม้อไส้น้ำมันเบิด <laughs> ก็เลยเอาขวดไปใส่นะครับทั้งที่ล่างแล้วนะพี่น้องเนาะล่างล่างทุกขวดแล้วนะครับ แต่เมื่อไม่กินแปลกปลอมยังเหลืออยู่นะครับจุลินทรีย์เขาก็ บ่เดินนะครับตายว่าไงคือตายนะครับเนาะ นะครับ รู้สึกว่าจะมีกินน้ำมันน้อยๆอ้อยๆอ้อยๆอยู่นะครับ ส่วนที่จืดๆจางๆลงไปนั่นนะครับพี่น้องเกิดจากการเก็บขวดนะครับ เก็บขวดทั่วๆไปนี่แหละมามาล้างแล้วก็มาใส่นะครับบ่ฮู้ว่าขวดนั้นเขาใส่หยังมาเนี่ยเนาะเพราะว่าบางเทื่อก็บ่ได้ บ่ได้ฮู้ที่ไปที่มาของขวดนะครับคือเห็นขวดก็เก็บมาโลดนะครับอาจจะมีการปนเปื้อนมีหยังนะครับแล้วเสื้อเขาบ่อยากเดิน นะครับส่วนขวดที่ดีๆงามๆนั่นนะครับจำได้ว่าเป็นขวดที่ ซื้อ น้ำอัดลมมากินแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ แต่ขวดซื้อนี่ก็บ่ได้หมายความว่าสิบ่แม่นขวดซื้อมาคือกันในพี่น้องขวดน้ำโคกซื้อมาลูกไผ่ซื้อมากินเบิดนะครับอาจจะเกิดจากการล้างบ่สะอาดนะครับบางเทื่อก็จุ่มๆๆแล้วก็เอาโลดนะครับบางเทื่ออาจจะมีน้ำโคกน้ำโซดาน้ำสไปน้ำยังหลงเหลือติดอยู่แล้วก็ล้างบ่สะอาดจังซี่นะครับก็เลยเฮ็ดให้เสื้อมีปัญหา นะครับถึงสิบ่กับตายนะครับแต่มันก็ชะงัก นะครับเพราะว่าไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับมันเป็นจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับที่ไวต่อ การตอบสนองกับสารเคมีนะครับพี่น้อง <coughs> ถือว่าเป็นสารเคมีได้น้ำ โคกน้ำโซดาน้ำสไปสเปรย์แฟนตอกแฟนตามันเนาะเนาะจากเขาใส่อย่างมาแนวเขาก็บ่ฮู้จักนะครับ ที่แน่ๆก็น้ำตาลละนะครับพี่น้อง แล้วก็อ่ายัง อ่าที่เฮ็ดให้เกิดฟองฟูฟูซ่านะพี่น้องโซดาบ่ นะครับแล้วก็อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับ แต่แต่ผู้เป็นโรคกระเพาะกินแล้วก็ยังบ่ถือแล้วเก็บท้องบิดว่าเอาเอาอยู่ เสริญว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ฉะนั้นนะครับ ขวดที่จะนำมาบรรจุหรือภาชนะที่จะนำมาบรรจุต้อง มั่นใจว่าสะอาดจริงๆนะครับพี่น้องถึงเขาจะเป็นเพียงจุลินทรีย์เหม็นๆนะครับแต่จริงๆเขาก็มักสะอาดเด้บ่แม่นว่า มันเหม็นใส่จะได้ก็ได้ดอกมันเกิดอยู่ดอกสันบ่แม่นแต่น้ำน้ำขี้ตมน้ำหัวน้ำหัวมันยังเกิดดอกสันนะครับซึ่งเขาก็บ่ฮู้นำเขาว่าไอ้ไอ้หม่องที่เขาอยู่นั่น มันอาจจะเบิ่งสกปรกในสายตาเขาแต่อาจจะสะอาดสำหรับเขาก็ได้ครับ อาจจะสะอาดสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้เขาเลี้ยวเบิ่งอาจจะสกปรกนะแต่ว่าเขาสะอาดนะนะ นะครับเขาก็สิเลี้ยวเบิ่งเขากันละ เขาว่าเขาสะอาดอยู่เขาอาจจะว่าเขาสกปรกก็ได้ <laughs> บางทีมือล้างดีเลยไปจับไปบายเอาเสื้อไปปนเปื้อนเขาสินะพี่น้องนะครับ นะครับฉะนั้นนะครับการที่จะนำภาชนะมาบรรจุ มาใส่นะครับก็ให้เน้น ที่ความสะอาดให้มากๆนะครับพี่น้องล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้อให้ดีๆนะครับคือขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดมาเนี่ย นะครับชะล่าใจ <laughs> นะครับว่าแดงแดงกี่มันกะบ่แม่นว่าสีแดงเบิดทุกขวดนะครับเฮ็ดมาสามสิบสี่สิบขวดนี่ก็ อาจจะแดงอยู่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนนั้นก็อาจจะติดเชื้อติดหยังไปเสื่อมตายไปก็มีนะครับแต่ก็ถือว่าบ่เป็นปัญหานะครับไอ้ที่มันเป็นปัญหานี่ก็คือมันบ่แดงซะเลยเจ้าขวดนี่ที่มันเป็นปัญหานะครับพี่น้องแต่ถ้ามันแดงอยู่ก็บ่บ่มีหยังเนาะกับ โอกาสผิดพลาดก็มีด้วยกันบ่ว่าเสี้ยนใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นบ่เนาะแม่นมือตกบ่เนาะ <laughs> นะครับ กับบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะมันมีโอกาสเป็นไปได้เบิดนะครับเพราะว่าเขาเป็นเชื้อจุลินทรีย์ เป็นเชื้อเล็กๆที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะพี่น้องเนาะจากจากเขาสิเป็นจะได้เนี่ยนะครับจากมันสิไปเจออย่างเนี้ยนะครับก็คือว่าสภาพแวดล้อมถ้าบ่เหมาะสมกับเขาแล้ว เขาก็จะบ่เจริญเติบโตเขาก็จะบ่ขยายนะครับพี่น้องคือจังขวดสุดท้ายนะขาวแข็งแรงตายโคโลเลย สงสัยน่าจะเจอขวดน้ำมันนะครับ หรือบางเทื่อถ้าหากแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ตายลงน้ำหลังก็มีเด้นะครับ <coughs> คือขวัญใจชาวทุ่งเคยเฮ็ดใส่ถังสีไอ้ที่ไอ้ ลูกไส้เอาไปใส่น้ำยาล้างรถนะครับพี่น้องแรกๆแดงขึ้นมาพอแดงขึ้นมาในระยะหนึ่งสงสัยที่ยาออกฤทธิ์บ่คือจะได้บ่รู้นะครับ ตายลงนะครับบ่ทันพอเดือนนะครับฉะนั้นท่านที่ถามมาว่าแดงเดือนอยู่ประมาณจักเดือนเศษๆแล้วก็ตายลงนั้นเป็นน้ำหยังมาซั่นนะครับก็สันนิษฐานว่าหนึ่งละอาหารอาจจะเบิดพี่น้องใส่หน่อยจนเกินไปเนาะแต่อันนี้นะครับปริมาณอาหารใส่เท่าๆกันนะครับขวดละหนึ่งซ้อนหนึ่งซ้อนนะครับ คือมันขวดนี่มันกินโป้มแล้วอาหารเบิดก้อนบ่ก็คงจะบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะกับความกินก็คงจะเท่าๆกันนะครับ เพื่อนบอกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะแดงเข้มหรือแดงจืดแดงจางนั่นส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับ สังเกตว่าตัวที่อยู่แสงแดดนะครับ ก็อาจจะแดงเข้มกว่าตัวที่อยู่แสงลำไรอยู่ในแสงในโฮมเนี่ยนะครับแต่ก็บ่แน่เสมอไปนะครับ บางเทื่อนะครับอาหารดียังดีแสง แสงอาจจะบ่ถึงกับ พ่อเออแสงอาจจะถึงกับบ่เข้มข้นก็ได้นะครับแสงธรรมดาเนี่ยเขาก็แดงขึ้นกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยังหาข้อสรุปบ่ได้ว่าจะเป็นจังไดนะครับข้อสรุปสำคัญที่สรุปได้แท้ๆนี่ก็คือ ภาชนะที่จะบรรจุ ต้องสะอาดเพียงพออีหลีนะครับอาหารดีเสื้อดีน้ำดีแต่ภาชนะบ่ดี จักใส่หยังมาเนี่ยมึงเชื่อไปขวด น้ำเงี้ยวเขาก็บ่จักดอก <laughs> นะครับสกปรกมันก็อาจจะตายนะครับ โดยเฉพาะขวดที่บรรจุสารเคมีมาก่อนขวดบรรจุน้ำมันขวดบรรจุแอลกอฮอล์ขวดบรรจุน้ำยาล้างจาน ขวดบรรจุจะบรรจุยังมาละเฮาบ่ฮู้นะครับบางเทื่อเฮาเอามาล้างอาจจะตกค้างมีแนวตกค้างอยู่ซึ่งเฮาบ่เห็นเนาะ นะครับเฮา มั่นใจว่าสะอาดแต่มันบางจริงมันก็บ่สะอาดนะครับเมื่อเฮาเอามาใส่ ผลก็ออกมาดังที่เห็นคือขวดสุดท้ายนี่ขาวเขียนเหรียญเลยไอ้ก็ขวดสีชมพูขวดสีน้ำตาลนี่ก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการตกค้างของ ของไอ้ <coughs> สารที่ใส่มาก่อนนะครับอาจจะเป็นพวกน้ำโคกตกค้าง มันบ่สู้ซ่าคือคนกินได้คนแดดร้อนๆมาดึกเข้าไปแก้วนึงสองแก้วน้ำ โคกน้ำสไปร์ว้าวสดชื่นบ่วะแต่จุลินทรีย์บ่วางใส่พี่น้องแดดร้อนๆเอาโคกให้มันกินตายซ้ำ <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะฉะนั้นต้องเน้นที่ความสะอาดของภาชนะเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอามื้อนี้เอาคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆเขาจะพ้อกันมาอีกคลิปนี้ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งและก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับเกษตรกรที่เริ่มลงมือขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องก็ให้เน้นที่ความสะอาดของภาชนะนะครับพี่น้องเนาะ นะครับหัวเสื้อดีอาหารดี อันแนวใส่สกปรกก็จบเฮขึ้นกับของขวัญใจชาวทุ่ง <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวจะได้ทำการปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับมันจะมีวิธีแก้อยู่ดอกไอ้แดงจืดๆแดงบ่แห้งเนี่ยนะครับพี่น้องแต่สำหรับเสื้อที่ตายแล้วบ่ต้องไปเอามานั่นอีกเด้อพี่น้องเด้อก็คือคือถิ่มไปเลยนะครับ บ่ต้องไปฟื้นเขานะครับถ้าตายก็คือถิ่มไปแต่แต่ถ้าเสื้ออ่อนแอเสื้อขยายบ่เต็มที่มีอยู่แต่หักขยายบ่ดีจังซี่เฮาก็สามารถแก้ไขได้อยู่เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะนำมาฝากพี่ฝากน้องว่าจะเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อเท่านี้สวัสดีครับ